แม่นบ่
องค์ชายค่ะ
เราเข้าใจแล้วว่าเธอต้องการหยังมาที่จัดให้
องค์ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยบักนี่สีว่าเป็นนี่หลี ขั้นเจ้าสูงปานนั้นมันก็เข่าปากคนตัว ยับลงกลางๆตำไปตำมะแน่อย่าเอาหัวเข้าร่องเอาหัวเข้าคำไว้เออตัวสิได้ผู้หนึ่งหัวเข้าปลูกกูเนี่ย
บอกกูแน่
ก้อนสิผสมพันธุ์เจ้าเอามือจกดากขวดขี่ออกก้อน
มันโมเมนซึ่งง่วงบ่อยอยู่อุบลนิพไป อดสวันนี้จากกูจักมือในมึงไป
อันนี้บอยสารคามบอก
เออไปนั่งอยู่หุ่นขอลอง
ครับผม
ท่านหน่อยไกลๆท่านไหลไกลเวียนไป
ประหยัดได้พ่อคิวเลย
เสียงอย่างว่าแม่นม
นะ
องค์ชายค่ะ
แก้วอยากไหลมันบ่
เพคะ
อยากไหลมันบ่
องค์ชาย
แก้ว
องค์ชายเดี๋ยวเร็วๆเลยเพคะ
ออกใจไป
โอ้ย เฮ้ยโอ้ย อีลูกปากข้างแขนบักหอย เขาสี่ลูกแม่ผันข้างบัดเนี่ย สี่สามัคคี
ยกขั้ว
ยกว่า
ตายตาย บัดสีบัดถลึง องค์ชาย เสียแรงหม่อมฉันจงรักภักดีบ่น่าจะมาทำกับลูกสาวหม่อมฉันแบบนี้เลย
ก่อนสิมาว่าให้แล้วอ่ะถามลูกสาวของตัวเองหรือยังแม่นมเหรอ
บ่จำเป็นต้องถามไหมคะหม่อมฉันเห็นเต็มสองตาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้องค์ชายจะต้องรับผิดชอบลูกสาว
เออ รับผิดชอบก็รับผิดชอบแต่มื้อนี้เราอารมณ์บ่ดีมื้อใดอารมณ์ดีจังว่ากัน ถือว่ากูช่วยคักแล้วมึงเอ๊ หมาเนี่ย
นั่นแล้วหยอกเมียแล้ว
นั่นสิคิดว่ากูหยอกอยู่มันเป็นเมียกูได้จังไหนบ่แม่นเกิดก่อนพ่อใหญ่กูบุตรี
อ้าวสีเล็กหน่อยเป็นเป้าสีผู้เฒ่าได้บุญได้
มึงยังสิมาสี่คนควมกูอยู่
อ้าวสีคนคว่ำกันว่าสีดาก อาของคน รักนะเด็กโง่
สำเร็จแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
อะตุยตุยตุ